เป็นการทดลองทำครับ ข้าวจี่ ข้าวจี่ ทดลอง ทดลอง เรากลับด้านแล้วครับ อันนี้กลับด้านแล้วนะ ปึ๊บ ใส่ 200 ไปเลย เอาอีก 10 นาที เรารอดูกันว่ามันจะดีหรือไม่ดี อันนี้เราก็กลับด้าน กลับด้านมาแล้ว ก็ด้านนี้ก็ทานี่รอบที่สองแล้ว โอเค เข้าเตาได้ 120 5 นาที นิดๆ 5 นาทีครึ่งๆ เอาออกมาแล้ว แต่สีมันไม่เหลืองนะ มันไม่เหมือนย่างเตาถ่าน มาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่ครับ เอาออกมาแล้วด้วย มาดูกันว่ามันจะ โอ้โห ร้อนๆ นี้จะแดกได้ไหมเนี่ย <laughs> ไข่ก็ลงมานิดนึง เพราะข้าวมันเหนียวเกิน ข้าวเหนียวหุงกับหม้อหุงข้าว ได้อยู่ พริกก็เผ็ด สรุปว่าใช้ได้ อร่อยครับ อันนี้ใส่ทูน่า เมื่อกี้เสื้อแขนยาวร้อน ไปเปลี่ยนมา นี่ครับทูน่าครับ ใส่ทูน่าแต่ไม่ได้คลุกสาหร่าย ว่าจะลองคลุกสาหร่ายดูก่อน หอมใช้ได้ อร่อย แต่ร้อน พริก 3,600 อร่อยครับ ทูน่าก็อร่อย ใช้ได้เลย